ผลจากความแห้งแล้งในรอบ สิบหก ปีของทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทำให้เกิดถนนทรุดตัวยาวกว่าร้อยเมตรนะครับตอนนี้ทางจังหวัดเร่งสำรวจจุดเสี่ยงเพื่อหาทางป้องกันต่อไปครับ สปริงแอโรไอร่วมตรวจสอบกับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนถนนสายลาดบัวหลวงสามเมืองเลียบคลองพระยาบันลือหน้าสุเราใหม่หมู่สองตำบลสามเมืองอำเภอลาดบัวหลวงหลังถนนเกิดทรุดตัวสองจุดโดยจุดนี้ลึกกว่าสองเมตรเป็นระยะทางยาวกว่าร้อยเมตรอีกจุดหนึ่งยาวประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าขณะนี้ประสานเครื่องจักรหนักจากกรมทางหลวงชนบทเร่งซ่อมแซมเพื่อให้ใช้งานได้ซึ่งพื้นที่ริมคลองจุดเสี่ยงจะติดป้ายห้ามรถบรรทุกหนักผ่านเพื่อป้องกันการทรุดตัวอีกและในอนาคตจะมีการซ่อมแซมโดยการตอกเสาเข็มเพื่อให้ได้เป็นถนนมาตรฐาน
ขณะนี้เราวิธีทำก็คือเราจะรื้อรื้อถนนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝังเสาเข็มนะปูพรมเสาเข็มทั้งหมดแล้วก็จะ เอาดินเหนียวออกไปทั้งหมดนะเพื่อให้เพราะว่าจุดที่ทรุดเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่เสี่ยงแล้วล่ะนะครับเพราะนั้นต้องทำถนนให้ถูกมาตรฐาน นะครับนั่นก็คือต้องรองพื้นทั้งหมดนะเสร็จแล้ว ตรงเนี้ย ก็จะได้ถนนมาตรฐานในพื้นที่ถนนที่เสี่ยงซึ่งเกิดจากการเสียหายนะครับพอทำเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ถนนสมบูรณ์อย่างเนี้ยนะครับซึ่งแต่ละจุดเนี่ย ถามว่าใช้งบประมาณเยอะหรือเปล่าก็ก็ไม่มากนะเพราะตารางเมตรประมาณ สามหมื่น เส้นทางนี้ก็ประมาณหก หกล้านกว่าบาทสองร้อยเมตรเนี่ยนะ
จากการตรวจสอบจุดเสี่ยงทั้งหมดของทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบว่ามีจุดเสี่ยงอยู่สามจุดด้วยกันคือ บริเวณภูเขาทองบ้านซุ้งและคลองพระยาบันลือแห่งนี้ที่เกิดการทรุดตัว สำหรับเส้นทางนี้เป็นถนนสร้างเลียบคลองพระยาบันลือจากอำเภอลาดบัวหลวงไปจนถึงอำเภอบางไทรสร้างขึ้นเพื่อเป็นเขื่อนพนังกั้นน้ำหลังวิกฤตน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กว่า สี่สิบ กิโลเมตรเพราะถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักเข้าอำเภอลาดบัวหลวงส่วนระยะนี้ประชาชนต้องใช้เส้นทางอื่นต่อไป พงศกรหงจันทร์ทีมข่าวสปริงแอโรไอรายงาน
ขอขอบคุณ